ไม่มีการติดต่อมาค่ะดาวิกาเข้าใจ
แม่สอนลูกเสมอ ว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คนที่ให้ชีวิตเราก็คือคนที่มีพระคุณ
เร็วๆนี้คงกลับไปปั้มคงกลับไปปั้มแล้วล่ะครับ
แอบคุยกันเหมือนกันว่าเอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหมอะไรเงี้ย
สนับสนุนโดย นิชชินคัพนูเดิลหนักเครื่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่เราสองคนนะครับกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ ครับผมเทมสกิจครับ
ผมกีกิรติสุภัทรเรกกุลครับ
สวัสดีพี่กีครับผม
สวัสดีเทมด้วยนะครับ
อ่ะผมให้ควงครับ
สวัสดีครับ นานๆเราจะได้เจอกันสักทีนึงนะ
<laughs> โอ้ย
คือคือที่ได้เจอกันไม่ใช่อะไรเพราะพิธีกรคนอื่น
ครับ
อยู่ที่นครสวรรค์อยู่กับกิจกรรมตลอดออนแอร์ครั้งที่
อ่า
สิบสอง ของเรานะฮะจัดขึ้น่ที่อุทยานสวรรค์ก็ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย
ใช ครับ อืม
ชาวนครสวรรค์และพื้นที่ใกล้เคียงก็มาร่วมสนุกมีความสุขมีของแจกกันเพียบเลย
ใช่นะครับแต่ว่าพูดอย่างนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพผมว่าไปชมภาพบรรยากาศดีกว่านะฮะตามพี่ตกไปเลย
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศในขณะนี้ที่ลานหน้าหน้าอุทยานสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ต้องใช้คำนี้เลยครับว่ายิ่งดึกยิ่งคึกคักจริงๆครับนั่นก็เพราะว่าพวกเราขนทัพศิลปิน พิธีกรและผู้ประกาศข่าวมาแบบจัดเต็ม เพื่อมอบความสุขให้กับทุกคนที่อยู่กับเราที่นี่ กิจกรรมในออนแอร์ครั้งที่ สิบสอง ครับ งานนี้นะครับเราเปิดเวที entertain กันตั้งแต่ สี่โมงเย็นเลยครับ เพราะว่าเราชวนแฟนรายการซึ่งมีทั้งชาวนครสวรรค์รวมถึงจังหวัดใกล้ๆเดินทางมาร่วมเล่นเกมสนุกๆกัน เพื่อรับของที่ระลึกไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์จากรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซบก็มาโชว์เสน่ห์ปลายจวักกันถึงที่เลยครับ กับเมนูยำขนมจีน โดยมีสามพิธีกรรายการตกมันบันเทิงทั้งบุ๋มปนัดดา บอยทิติพรและเต้นวสินทร์อาสาเป็นลูกมือครับ
เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าจะทำยำขนมจีนแจกชาวนครสวรรค์หนูก็ไม่ค่อยจะมั่นใจนะคะว่าแฟนรายการหนูเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่าได้กินของอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อย่าตัวเองจะกิน
เลย เลยต้องทำ คิว ซี
ค่ะ
ทดสอบเสี่ยงตาย
ลองดูซิว่าปลาร้าตั้งใจมาแล้วว่าก็ต้องมีกิจกรรมจะให้ฉันมายืนเสร็จแล้วมาโชว์ความสวยหรือมาร้องเพลงฉันก็ไม่มีความสามารถเหมือนคนอื่นฉันก็ต้องเอาหม้อเอาไหฉันมามันเป็นเรื่องปกติไหมคะ น้ำปลาร้าแล้ว
โอ้ยนครสวรรค์น่ารักมากเลยค่ะ ดีใจมากที่ได้มาจังหวัดนี้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นจังหวัดที่ผ่าน หรือบุ๋มเองมาที่จังหวัดนี้ก็มาทำงานทำงานเสร็จก็ขับรถกลับเลย ไม่ได้มาเห็นนครสวรรค์ใกล้ชิดขนาดนี้ รู้สึก รักนครสวรรค์เลย
และนี่แหละครับขาประจำตลอดออนแอร์ของเราสามผู้ประกาศข่าวจากสำนักข่าวไทยนอยเพ่นพันธ์จากรายการคับข่าวครบประเด็น จุสันติวิธีจากข่าวดังข้ามเวลา และดรีมภัทรดนัยจากรายการสามหนุ่มเตือนภัยครับ พวกเขาตลอนกันมาแล้วกับเราทุกทริปนะครับ และเช่นกันวันนี้ก็ไม่พลาดมาร่วมทักทายชาวนครสวรรค์ด้วยครับ
เรียกว่าแฟนๆเนี่ยให้การตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยายทั้งหลายเนี่ยโอ้โหมาร่วมกับกิจกรรมของเราเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
ฝากขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากติดตามรายการของเราทั้ง สาม คนสำนักข่าวไทยและที่สำคัญ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ก็เป็นรายการบันเทิงที่มีสาระครบครันมาก ๆ
ขณะที่ศิลปินดารากว่า สิบ ชีวิตก็สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวที สร้างความสุขและรอยยิ้มแก่แฟน ๆ อย่างต่อเนื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดูโอลูกทุ่งไวทีโอโอ เอ็มธนวัฒน์และฝนธนสุนทรครับ
วันนี้มาที่นครสวรรค์ มีคนถามว่าไม่จัดแดนเซอร์ไปมาเต็มเหรอบอกต้องให้เขาอาภาพรนครสวรรค์ ชาวนครสวรรค์น่ารักมากนะคะ ถือว่าเราโชคดีค่ะที่ได้มีส่วนร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้ามีแบบเราตะลอนไปที่ไหนแบบนี้อีกก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเราอีกเยอะๆ
ส่วนด้านหลังเวทีก็ยังมีศิลปินอีกหลายคนเลยครับ ที่แทบรอไม่ไหวแล้วครับ ที่จะโดดขึ้นเสิร์ฟความมันแบบจัดเต็มบนเวที โดยเฉพาะหนุ่มแกงส้มธนทัศน์แอมมี่เดอะบัตทอมบลูส์และคชานนทนันท์ครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศของเราตอนนี้ความสนุกต่อเนื่องมากๆนะครับ และยังไม่หมดแค่นี้ เรายังคงมีไฮไลท์เด็ดอีกหนึ่งคนก็คือพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นะครับ ใครอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้รีบมาอาจจะยังทันนะครับ ส่วนใครก็ตามที่พลาดไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากครับ
เป็นยังไงกันบ้างฮะ สนุกไหมครับ นี่เป็นเพียงแค่
<chuckles> น้ำ
ติดหนึ่งเท่านั้น
น้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มเท่านั้นนะฮะ
<chuckles> ครับ
สามารถติดตามภาพบรรยากาศแบบเต็ม ๆ ได้นะครับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะวันจันทร์ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะมีสกู๊ปเด็ด ๆ มาฝากจากนครสวรรค์เพียบเลย
ใช่แล้ว แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับวันนี้เราจะมาเสิร์ฟความสุขเสิร์ฟข่าวแซ่บๆกันอีกเยอะมากเลยนะครับ
ครับ ได้
เริ่มต้นเลยนะครับกับการเปิดอู่ครั้งใหญ่นะครับ และอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งที่สอง
<chuckles> เป็นครั้งที่สองนะฮะของมิคบรมวุฒินะครับ แล้วก็เบนซ์พรชิตานะครับ รู้สึกว่าพี่มิคเนี่ยฟิตมาก
ฟิตเวอร์เลยนะ
ฟิตเวอร์เลย <chuckles>
นอกจากนั้นคิมเบอร์รี่ครับล่าสุดเนี่ยได้ยินว่าเหินฟ้าไปทำบุญที่พม่าแต่ประเด็นคือคนที่ไปด้วยไม่ใช่หมากปริน
อืม อ้าวแล้วเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวต้องดูกัน
อ่าอ่ะส่วนตอนนี้นะครับไปอัปเดตข่าวของใหม่ดาวิกาดีกว่านะครับรู้สึกว่างานเข้า
อ่า
ยี่ห้อใหม่ดาวิกาไม่เคยไม่เคยที่จะได้อยู่แบบเงียบๆนานค่ะ ล่าสุดชิงงานเข้าอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะดันถูกเปรียบเทียบกับน้องหนังศรีตลา ลูกสาวคนสวยของคุณพ่อตัวสรัญยูและคุณแม่เปิ้ลหัทยา ที่ได้เป็นตัวแทนไปร่วมงานกับแบรนด์ดัง ในงาน Paris Fashion Week ปีนี้ ซึ่งปีก่อนโน้นนะคะ เป็นชื่อของสาวใหม่เป็นตัวแทนไปค่ะ
คือเปลี่ยนไปทุกปีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ ก่อนหน้าใหม่ไปใหม่ก็ไม่ได้ไปทุกปีก็ก็มีท่านอื่นท่านอื่นไปเหมือนกัน ไม่มีการติดต่อมาค่ะ ไม่มีการติดต่อมาแล้วก็เหมือนมีการผลัดเปลี่ยนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาดาวิกาเข้าใจ ดาวิกาเข้าใจว่าดาวิกาต้องอยู่ด้วยกับทุกคน ทุกเรื่องเลย
แถมเจ้าตัวยังบอกอีกว่าถ้ารุ่นน้องคนไหนอยากสตรองเหมือนเธอขอคำปรึกษาได้แบบว่าประสบการณ์ปะทะข่าวฉาวมาเพียบจ้า
น้องก็จะทำงานอยู่อย่างนี้ดำรงตำแหน่งอยู่อย่างนี้ครบครบหนึ่งปีนะคะแล้วก็สัญญาของกองคือการเล่นหนังอีกสองปีรวมเป็นสามปีแต่เรื่องฉีกสัญญานี่แม่ก็ยังงงอยู่ว่ามาจากไหน
ชัดเจนแจ่มแจ๋วแล้วใช่ไหมล่ะว่าสาวน้ำตาลชลิตา Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบหก ไม่ได้ฉีกสัญญาหรือถูกปลดจากกองประกวดอย่างที่หลายคนเมาส์แถมคุณแม่ชุติการของสาวน้ำตาลยังยืนยันหนักแน่นอีกด้วยว่างานทุกงานที่สาวน้ำตาลไปทางกองประกวดทราบทุกครั้งนะจ๊ะ
ทางกองประกวดแม่แล้วก็คนที่ดูแล จะมีกลุ่มรายกลุ่มนะคะทำงานแม่จะรับรู้ทุกงานและงานทุกงานทางกองจะเป็นคนขัดขัดกรองเองว่าสมควรรับหรือไม่รับถ้าทางกองบอกว่าห้ามรับก็คือไม่รับค่ะแต่ถามว่าแม่สอนลูกเสมอว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คนที่ให้ชีวิตเราก็คือคนที่มีพระคุณแต่คำว่ามีพระคุณเราก็ไม่ไม่ไม่ต้องใช้คำว่าเนรคุณมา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 ก้าวก่ายตรงนี้
ทุกวินาทีเลยค่ะ เกือบทุกวันเลยค่ะ
แม้จะสูญเสียคุณพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับและเพิ่งจะทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันแต่นางเอกสาวคิมคิมเบอรี่ก็ยังคงทำใจไม่ได้และยังคิดถึงผู้ชายที่เธอรักที่สุดอยู่ทุกลมหายใจซึ่งแม้ครอบครัวจะสูญเสียเสาหลักแต่สาวคิมกลับรู้สึกว่าพี่น้องทุกคนยิ่งรักและใส่ใจดูแลกันมากขึ้นส่วนทริปที่ชวนสามีแห่งชาติหนุ่มเจมส์มาที่บังเอิญว่างพร้อมกันไปทำบุญที่พม่าด้วยกันนั้นก็เป็นทริปที่ไปขอพรล้วนๆเสียดายก็แต่หนุ่มรู้ใจหมากปริญไม่ได้ไปเพราะว่าติดงานค่ะ
ทำไมถึงชวนเจมมาไปด้วย คือเจมว่างพอดีค่ะ แล้วก็เราก็ว่างพอดีตรงกัน เราก็เลยเคลียร์ทุกอย่างที่เป็นธุระส่วนตัว แล้วก็แล้วก็บินไปเลย เราเคยไปมาแล้วค่ะ เราก็รู้สึกว่ามันก็โอเค
ไปแก้บนอะไรด้วยหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ไม่ได้บนอะไรเลยค่ะ
เร็วๆนี้คงกลับไปปั้มคงกลับไปปั้มแล้วล่ะครับ
มั่นใจในน้ำยาตัวเองใช่ไหม
พยายามคิดจะมั่นใจในน้ำยาตัวเองแต่ก่อนที่จะทำอะไรต้องไป ทำความรู้จักกันใหม่ ต้องไปสวัสดีครับผมชื่อมิกนะครับจำกันได้ไหมไม่เจอกันมาเป็นปีอะไรอย่างนี้โอ้ ไม่อายไม่อายเราไม่เคยอายกับพี่ๆสื่อ
ประกาศให้รู้กันไปเลยว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ลูกหนึ่งมิคเบนซ์พร้อมเปิดอู่ปั๊มทายาทคนที่สองแล้วละจ้าแถมคุณพ่อมิคก็ยังมั่นใจในน้ำยาของตัวเองสุดๆแต่ยังไงคงต้องให้ภรรยาคนสวยไปหาคุณหมอเพื่อเช็คความแข็งแรงของไข่ซะก่อนซึ่งหากใช้วิธีธรรมชาติไม่ได้ผลก็จะเข้าสู่กระบวนการทำกิฟต์ต่อไปเอายังไงก็ขออวยพรให้สมหวังไวๆก็แล้วกันนะจ๊ะ ปิดท้ายด้วยคุณแม่มือใหม่แพทณปภาที่งานเข้าตามรอยสามีเบนซ์อัครกิจหรือเบนซ์เรซซิ่งซะแล้วล่ะค่ะภายหลังทางผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ทำการประชุมกรณีการฟอกเงินของเบนซ์ซึ่งอาจมีส่วนเกี่ยวพันกับเครือข่ายเจ้าพ่อค้ายาชาวลาวไซสนะแก้วพิมพาโดยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะพนักงานสอบสวนจะเชิญครอบครัวของเบนซ์รวมถึงแพทณปภามาสอบปากคำเกี่ยวกับที่มาของทรัพย์สินภายหลังตรวจสอบพบว่ามีเงินจำนวนกว่า สามสิบ ล้านบาทหมุนเวียนในบัญชีธนาคารของแพทซึ่งทนายความของแพทได้ติดต่อขอเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาในฐานความผิดสมคบกันฟอกเงินทางฝ่ายสืบสวนยังไม่เห็นข้อมูลดังกล่าวต้องขอเวลาสอบปากคำให้แล้วเสร็จก่อนจึงมีความชัดเจนซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าแพทมีความผิดจริงหรือไม่ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะครับทางทีมข่าว ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะครับก็ได้ติดต่อทางผู้จัดการส่วนตัวของแพทณปภานะครับซึ่งทางฝ่ายนั้นเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็ต้องรอติดตามความคืบหน้านะครับเราติดเกาะติดสถานการณ์อย่างแน่นอนนะครับ
ครับ ใช่ครับผม ส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาของโพลมหาชน Thailand People Chart นะครับโพลที่
ครับ
ไนน์เอ็นเตอร์เทน ร่วมกับนิดาโพลจะทำขึ้นนะครับ วันนี้เราสำรวจความคิดเห็นคนไทยว่าเขามีการติดตามผลงานของดาราหรือศิลปินยังไงบ้างครับ
เพราะทุกวันนี้ไม่เพียงโทรทัศน์จะบุกถึงห้องนอนคนไทยจำนวนมากแต่สื่อออนไลน์ยังเข้าถึงได้เพียงปลายนิ้วเรื่องราวของเหล่าคนดังจึงรุกคืบเข้าใกล้ผู้ชมมากยิ่งกว่าที่ผ่านๆมาค่ะนายตะเทนและศูนย์สำรวจความคิดเห็นชั้นนำของประเทศอย่างนิดาโพลจึงเจาะลึกพฤติกรรมการติดตามผลงานของดาราอย่างละเอียดก็พบว่าคนไทยร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ระบุว่าชื่นชอบผลงานบันเทิงของเหล่าคนดังแต่ไม่ค่อยได้ติดตามผลงานค่ะขณะที่คนไทยอีก สี่สิบสองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าติดตามผลงานบ้างแล้วแต่สะดวกส่วนคนไทยอีก เก้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ บอกชัดเลยว่าติดตามผลงานบันเทิงตลอดเรียกว่าทุกวันต้องอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วล่ะค่ะโดยติดตามผลงานของดาราที่ชื่นชอบประเภทละครและภาพยนตร์เป็นหลักถึง เจ็ดสิบสามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าอัปเดตผลงานดาราผ่านรายการข่าวบันเทิงต่างๆที่ออกอากาศทางโทรทัศน์และจำนวนใกล้ๆกันคือ ยี่สิบสี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าอัปเดตความเคลื่อนไหวของคนดังที่ปลื้มปริ่มทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของดาราคนนั้นๆ อย่างเช่น Facebook Instagram Twitter แล้วก็ ไลน์ Official ค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะรอดูตอนที่ดาราไปร่วมรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์หรือว่าเกมโชว์ต่างๆ รวมถึงรอดูโฆษณาที่ดาราที่ชื่นชอบเป็นพรีเซนเตอร์ตามด้วยพวกมิวสิกวิดีโอส่วนคนที่อัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของดาราผ่านเว็บไซต์ข่าวและเว็บบอร์ดกระทู้ต่างๆก็มีอยู่เพียง เจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะยิ่งผู้ที่ติดตามผลงานผ่านนิตยสารและสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆยิ่งน้อยนะคะเพราะมีแค่ ห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เก๋ก็คือคนไทยอยู่ สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าก็ไปดักเจอเอาตามงานอีเวนต์ต่างๆสิรับรองว่าได้เจอตัวเป็นๆแน่นอนค่ะ
อ่ะส่วนตอนนี้นะครับพักสักครู่เดียวครับหลังโฆษณามาดามสุรออยู่ครับ
เอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหมอะไรเงี้ย
เขายังไม่ได้ขอเลยให้หนูไปดูก่อนเลยเหรอ
เดี๋ยวทิ้งท้ายนะครับให้อมยิ้มก่อนนอนนะครับไปกับมาดามสุนะฮะทั้งคู่รักสองคู่ครับป๊อกมากกี้นะครับแล้วก็โอปอล์หมอโอ๊คแล้วก็เบบีคนที่สามด้วย
ออกงานครั้งแรกก็แจกความสดใสให้มาดามได้กรี๊ดกราดกับความน่ารักของสองฝาแฝดหน้านิ่ง น้องอลินและน้องอลัน ลูกชายลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่โอปอลและคุณพ่อหมอโอ๊คซึ่งแม้จะบ่นว่าไม่ง่ายกับการเลี้ยงลูกแฝดแต่เด็กๆก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ happy ทุกวัน อุ๊ย และแบบนี้จะมีคนที่สามตามมาไหมคะเนี่ย
ก็จริงๆแอบคุยกันเหมือนกันว่าเอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหมอะไรเงี้ย ก็มีลูกสาวลูกชายครบแล้วก็ อาจจะพอละสองคนละกันไม่อยากรับปากนะครับกลัวผีผลักกลัวผีผลักนะครับ ไม่รู้
ขยับมาที่คู่รักอีกคู่ ป๊อกภัสรกรและนางเอกหน้าเฉี่ยวมากกี้ราศีที่มีข่าว Talk of the Town ตลอดทั้งสัปดาห์ก่อนว่า ทั้งคู่เนี่ยเตรียมจูงมือกันสละโสดปีหน้าแล้ว อุ๊ยตายแบบเนี้ยไปดูฤกษ์แต่งงานกันมาแล้วหรือจ๊ะ
ไม่ได้ไปดูก็บอกแล้วไงเขายังไม่ได้ขอเลยให้หนูไปดูก่อนเลยเหรอ มันไม่งามมันไม่งามนะคะพี่
จ้าแต่ถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่ก็อย่าลืมบอกมาดามคนแรกนะกรี๊ดกรี๊ด
เทมครับ
ครับ
เราสองคน เอาสักหน่อยไหมฮะ
เออเอาหน่อยครับพี่
เอาการเอางานครับ
อ๋อครับผมเอาการเอางานนะฮะอย่าไปเอาเงินนะฮะ
<laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้นะครับกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน เวลาเดิม สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนคืนนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ